สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ ก็พบกับผม สุขสันต์ทองประสิทธิ์หรือสอพินแก้วอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับโชว์หน้านิดนึงเอาละแค่นี้ นะครับ วันนี้ พบกันในหัวข้อสาธิตการแกะเนื้อเพลง แต่เนื้อที่แกะนั่นคือแกะเนื้อของทำนองเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้วก็เติมเต็มการฝึกร้องเพลงด้วยเนื้อของทำนองที่แกะได้นั้น เอาละครับก็ ขออนุญาตพาท่าน ชม คลิปนี้ น้องที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับชื่อน้องพอใจแล้วก็คุณพ่อ ก็คือเป็นผู้เล่นกีตาร์ นะครับก็น้องพอใจเนี่ยก็เรียนรู้ภาษาเสียงเพลง อยู่กับครูสอพินแก้วนี่แหละ <laughs> แล้วก็ เพิ่งจะทราบว่าคุณพ่อฝึก ให้ร้องเพลงด้วย น้องมีความสามารถในการเรียนรู้วิชามากมายเลยนะครับ และคุณพ่อก็มีความรู้ในการเกา picking กีตาร์บ้างนะครับก็ เดี๋ยวจะนำเรื่องราวนะครับคือ คุณพ่อเนี่ยฝึกน้องพอใจ ให้เล่นเพลง ให้ร้องเพลงนะครับโอ้เรียน ไวโอลินก็เรียนนะรู้สึกจะเรียนไวโอลินด้วยเรียนคีย์บอร์ดเรียนร้องเพลงเล่นกีตาร์ folk song กีตาร์เกากีตาร์ picking ภาษาอังกฤษก็เก่งด้วยนะโอ้เรียนเก่งเรียนเต้นรำลีลาศ เยอะแยะเลยนะครับน้องมีความสามารถมากแล้วที่เห็นนี่ก็คือคุณพ่อ น่าจะเป็นคุณแม่เป็นคนบันทึกภาพนะครับแล้วก็คุณพ่อก็ เป็นคน เกากีตาร์ให้แล้วก็ให้น้องได้ร้องเพลงนะครับ เราฟัง กันสักนิดหนึ่งนะครับฟังกันนิดหนึ่ง
มีคนด้านข้างจับ
คุณพ่อก็เกาเพลง intro เพลงขึ้นมานะครับอันนี้สาธิตกันตั้งแต่การแกะเพลง ครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ถอดเนื้อเพลงที่แกะได้นะวางบนกระดาน ไว้บอร์ดนี้ด้วย นะครับ ถ้า ผู้ที่เคยได้เรียนรู้ภาษาเสียงเพลงมาดีแล้วนะครับ เรียนรู้ภาษาเสียงเพลงมาดีแล้ว ก็จะ สามารถฟังแล้วก็แกะได้เลย ฟังเสียงเพลงแล้วก็บอกได้ว่าเสียงเพลงที่ได้ยินนั้นมาจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น เนื้อเพลง นะครับเนื้อเพลง ก็จะได้ เนื้อทำนอง เนื้อทำนอง ครับ เนื้อเพลงเนื้อทำนอง ถ้าเป็น intro ไม่มีเนื้อเพลง แต่ข้างบนนี้ก็จะเป็นคอร์ดจะอยู่ข้างบนนะครับคุณพ่อขึ้นมาถึงคุณพ่อใช้คอร์ดที่1คอร์ดที่6คอร์ดที่6คอร์ดที่6นะครับตัว VI แล้วก็คอร์ด C IV ต่อด้วยคอร์ด5นะครับ ลองฟังดูนะครับ
นะ
เริ่มต้นคอร์ด1นี่คอร์ด1นะครับ
คนข้างๆจากนะ
แล้วก็คอร์ด6คอร์ด4คอร์ด5แล้วก็เล่นคอร์ด1อีก2ห้อง นะครับนี่คือ คอร์ดที่คุณพ่อเล่นเป็น intro มานะครับ ภาษาเสียงเพลงเนี่ยถ้าฟังแล้วถึงระดับปลายทางเหมือนที่ ผมกำลัง พามาอยู่นี้นะครับ ก็จะสามารถบอกได้เลยว่าใช้ คอร์ดใดบ้างแล้วเนื้อว่าไงนะครับเอาละครับ คงจะได้เป็นตัวอย่างสั้นๆไม่คงไม่ได้ทั้งเพลงนะครับเพราะสาระ ไม่ได้แกะเพลงทั้งเพลงให้ดูแต่ให้ดูสาระว่าแกะเพลงอย่างไรแล้วเอามาใช้อะไรอย่างไรนะครับน้องเขาจะเข้าเนื้อร้องแหละ
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป คำว่ารัก คำว่ารัก ที่เอ่ย ออกไป ครับ คุณพ่อใช้คอร์ดหนึ่ง ผมชอบใช้คอร์ดหนึ่ง นะครับ ที่เอ่ยอันนี้ตรงคุณพ่อใช้คอร์ดหก ถ้าเราฮัมเพลง ฮัม ฮัมฮัมนี่คือทำนองฮัมทำนอง ก็ได้ ดา ดาดา ดา ดา ดาเฉยๆดออาดาไม่ต้องดา ดา ดาดา นะครับเอาประโยคแรกพอ ดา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  ดาดา ใส่เนื้อเพลงเข้าไปคำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฮะ สั้นยาวยังไม่ว่ากันเพราะว่า ตอนท้ายสุดเลย ถึงตอนที่เป็นความท้ายสุดละเรียกว่าท้ายสุดของวิชาเนี้ยถึงจะเป็นเรื่องของความยาวนะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นเรื่องของเสียงสูงๆต่ำๆ7 บวก 1ลำดับเท่านั้นเองนะครับแล้ว พื้นฐานแรกเลยนะครับ ฟัง ปั๊บเนี่ยจะต้องได้ลำดับที่ ซึ่งต่อไปก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวอักษร ตัวอักษรนี่มี7แถวเลยนะฮะ ลำดับที่มีแถวเดียว ตัวอักษร7แถว เมื่อได้ตัวอักษรก็ไปเขียนเป็นโน้ตสากล โน้ตสากล นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรก ของการนำเสนอในวันนี้คือฟังแล้วบอกลำดับที่ได้เห็นไหมครับบอกลำดับที่ของคอร์ดได้นะเมื่อกี้คุณพ่อถ้าเล่น QC ก็ได้คอร์ด1คือคอร์ด C คอร์ด6คือคอร์ด A minor นะครับแต่ ผมบอกที่ลำดับเห็นไหมลำดับคอร์ดลำดับที่1คอร์ดลำดับที่6เสียงเหมือนกันเสียงลำดับที่นะครับยังไม่ไปถึงโน้ตสากล ยังไม่ไปถึงโน้ตตัวอักษร ฟังครั้งแรก เอาว่าเมื่อฟังแล้วได้ลำดับที่ นะ คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ถ้ามาถึงผม ฝึกกระบวนการต่างๆฝึกมาจนกระทั่งมาถึงปลายทางเหมือนผมแล้วท่านก็ได้ เนื้อทำนองรายละเอียดของทำนองว่าใช้เสียงลำดับที่ใดบ้างใช้ลำดับเสียงที่ 3 2 3 5 1 2 3นะ เวลาน้องเขาร้อง คำว่ารักที่เอ่ยออกไป อ่ะถอดเนื้อร้องออกฮัมเลยดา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  ไม่มีเสียงวรรณยุกต์ไม่รู้จะออกอะไรถ้าออกภาษาไทยดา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  <laughs> นะแต่พอเรารู้ว่าเป็นเสียงที่3 2 3 5 1 2 3เสียงที่3เสียงที่2เสียงที่3เสียงที่5เสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3อันนี้ใช้อยู่4เสียงไงฮะเสียงที่4ไม่ได้ใช้เห็นไหม3 2 3 3 2 3 5 1 2 3ใส่เนื้อเพลงเข้าไปคำว่ารักที่เอ่ยออกไป ถ้าฮัมดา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  ท่านครับ น้องเขาจำทำนองเพลงได้ น้องเขาจำทำนองเพลงได้เขาร้องว่าคำว่ารักที่เอ่ยออกไปเห็นไหมครับมีทั้งภาษาพูดมีคำว่ารักที่เอ่ยออกไปมีทั้งทำนองสูงๆต่ำๆอยู่นั้นด้วยคำว่ารักที่เอ่ยออกไปแปลว่าเขาจำเนื้อเพลงได้ว่าคำว่ารักที่เอ่ยออกไปเป็นเนื้อเพลงเขาจำได้ นะครับเขาจำทำนองได้ว่าตาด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 าแล้วถ้าเป็นการขับร้องที่ใส่เนื้อเพลงพร้อมด้วยเนื้อพร้อมกับคำนองก็คือคำว่ารักที่เอ่ยออกไป ดูให้ดีนะครับ คำว่ารักคำว่ารักที่เอ่ยออกไปมันมาจากเสียงที่3เสียงที่2เสียงที่3เสียงที่5เสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3ถ้าไปดีดกู่เจิ้ง เครื่องดนตรีกู่เจิ้งดีดสายที่3ดีดสายที่2สายที่3สายที่5สายที่1สายที่2สายที่3จะได้เพลงนี้เลยครับมันจะออกมาแต่แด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 แต่ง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 แล้วแต่เลย นะครับ ที่ผ่านมาตลอดเวลา ที่เรา รู้จักวิชาขับร้อง เราไม่เคยเรียนสิ่งที่อยู่ใน วงกลมขออนุญาตเป็นวงกลมน้ำเงินนี้นะครับ กรอบสีน้ำเงินนี้ กรอบสีน้ำเงินนี้ บอกว่าเป็นเนื้อทำนอง เราไม่เคยเรียนเนื้อทำนองเลยนะครับเราจดจากคำว่ารักที่เอ่ยออกไป ผู้ร้องจะต้องจำทำนองเอาเองด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยมันเป็นทำนอง เสียงลำดับที่อะไรไม่เคยมีใครบอกไม่เคยมีใครรู้นะครับแต่ปัจจุบันนี้โดยวิชาภาษาเสียงเพลงที่นำเสนอโดยผมสุขสันต์นองประสิทธิ์หรือสอปิ่นแก้วเนี่ยนะครับ เราพาท่านมาถึง รากฐานเลยนะว่าใช้เสียงลำดับที่เท่าใดบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นอุตส่าห์จำเนื้อเพลงได้อุตส่าห์จำทำนองได้แต่ ดีไหมครับถ้าเราจำเนื้อของทำนองว่าใช้เสียงลำดับที่3 2 3 5 1 2 3เนี่ย ท่องด้วยเลยแล้วเดี๋ยวไปแปลครับพระวานนี้ถ้ามี ท่านได้ดูของเมื่อวาน นะครับท่านจะเห็นรายชื่อของเสียงที่อยู่ในแถวต่างๆแถวโดแถวซอนแถวเลแถวซอนแถวโดแถวเล <laughs> นะครับ7แถวด้วยกันแถวซอนเลลามีทีฟาโดซอน นะครับ สมมติว่าเพลงนี้ผมต้องการให้อยู่ในแถวซอน แต่พอดีคุณพ่อเขาใช้ในแถวโดนะครับ เขาใช้ในแถวโด ประกาศว่าเป็นแถวโด ครับในแถวโดโดเรมีเสียงที่3คือเสียงมี เสียงที่2คือเล3คือมี5คือซอน นะครับ1คือโด2คือเล3คือมีครับ ไปดีดไปกดตัวโน้ตมีเลมีซอนโดเลมีได้เลยนะครับแปลงเอาผมขออนุญาตแปลงเอาอีกสักแถวนะครับสมมติว่าต้องการเป็นแถวซอน ในแถวซอนซอนลาทีโดเลซอนลาที1 2 3ซอนลาทีที ลาที เล ซอน ลาที ได้ตัวโน้ตได้ชื่อของตัวโน้ต เอาไปแปะบนบรรทัด5เส้น นะครับไปแปะบนบรรทัด5เส้น กุญแจซอน ที ลา ที เล ซอน ลา แล้วก็ทีครับ ในแถวซอนได้ ตัวโน้ต1 sharp หรือ6แฟลต ฮะแต่เขียนตัวโน้ตเดียวเลยตัวนี้คือตัวทีลาที เลซอนลาที ได้เลยนะครับ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ที่นำเสนอท่านมาตรงนี้ ฮะ สาธิตวิธีการแกะเพลงแล้ว นะฟังเสียงทำนองคำว่ารักที่เอ่ยออกไปฮะฟังเสียงคอร์ดกีตาร์ได้คอร์ดที่1คอร์ดที่6นะครับถ้าฮัมได้ดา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 นะฮะ ฟังแล้วแปลงเป็นเนื้อทำนอง ได้เป็นเนื้อทำนองมาเลยนะ3 2 3 5 1 2 3นะฮะถ้าอยู่ในแถวโดจะได้ตัวโน้ตที่ชื่อมีเลมีซอนโดเลมีนะถ้าอยู่ในแถวซอนได้ทีลาทีเลซอนลาทีหรือแถวอื่นๆต่างๆใดๆก็ตามลำดับนะครับ3 2 3 5 1 2 3ได้แก่ตัวใดบ้างก็ตัวนั้น สิ่งสาระสำคัญอยู่ในกรอบสำหรับวันนี้ที่นำมาเสนอตรงนี้ครับก็คือเรื่องนี้ครับ เรื่องของการจำเนื้อทำนองอันนี้ต้องใส่ ดาวหลายๆดาวเลยนะครับ เปล่งเสียงได้แล้วถูกต้องเป็นพื้นฐานขั้นแรกของการของภาษาทั้งภาษาเสียงเพลงและภาษาเสียงพูดเปล่งเสียงได้นะฮะงั้น เราต้องรู้ว่าภาษาเสียงเพลงมีแค่เสียงสูงสูงต่ำต่ำ7 บวก 1ลำดับ กระบวนการแรกเลยนะครับฝึกฟังให้ได้ฟังนะฝึกยังไงเดี๋ยวกระบวนการมันละเอียดเกินกว่าที่จะบอกในนี้แต่สิ่งที่ เราพึงจะรู้นะครับอันนี้เพิ่งจะ4ดาวเองใส่ดาวอีกดวงนึงหน้าดวงที่5นะครับ อุตสาห์ท่องเนื้อร้องคำว่ารักที่เอ่ยออกไปฮะ อุตส่าห์รู้ทำนองดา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  จะให้ดีที่สุดและเข้าถึงที่สุดต้องรู้เลยครับ แต่รู้ตอนแรกคงจะรู้เองไม่ได้ก็มีผู้บอกนะครับ ก็จำว่า3 2 3 5 1 2 3มันมาจากเสียงที่3เสียงที่2เสียงที่3เสียงที่5เสียงที่1เสียงที่2ที่3รู้ไว้ก่อนแค่นี้เลยนะครับแค่นี้ถือว่า ก้าวแรกเลยย่างเหยียบ เข้าไปยืนอยู่บน เข้าไปในโลกแห่งเสียงเพลงเลยครับหรือโลกของเสียงเพลงทั้งใบอยู่ในมือเราละเริ่มอยู่ละ เพราะเรารู้ถึงรากเลยว่าเสียงแต่ละเสียงที่ดังนั้นมันมาจากอะไร นะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พาท่านมาตรงนี้ไม่ได้แปลกเลยนะครับ สาธิตการแกะ ถ้านั้นไม่พอเติมเต็มการฝึกร้องเพลงด้วยเนื้อทำนอง เราไม่เคยได้ฝึก ร้องเนื้อทำนองเราไม่เคยรู้จักเนื้อทำนองมาก่อนเลยสำหรับในคลิปนี้พาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาได้รู้จักกับเรื่องนี้นะครับซึ่ง ในคลิปนี้วันนี้เนี่ย เป็นครั้งที่4นะครับของ Talented Relative Pitch หรือภาษาเสียงเพลงครั้งที่4ขอโทษทีวันนี้วันที่29 กรกฎาคม นะครับส่วนรายชื่อของ เสียงใน7แถวนั้น คลิปเมื่อวานท่านย้อนไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ได้เตรียมไว้เวลานี้เนื่องจากมันสั้นไป นะครับเอาละครับก็กลับมาที่ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวง ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อนะครับคุณพ่อนี่ผมยังไม่ได้ทราบชื่อแต่คุณแม่เนี่ยท่านคุณชนินพัฒน์เมสามานสำหรับน้องนี่คือน้อง พอใจ น้องพอใจนะครับ <laughs> ผมตกใจผมมองไปกล้องเห็นเป็นไวท์บอร์ดแต่ที่จริงบนจอจะต้องเป็นรูป เฟซบุ๊กนะครับน้องพอใจ ได้ฝึกร้องเพลงโดยมีคุณพ่อเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูพี่เลี้ยงเล่นกีตาร์คอร์ดให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเติมเต็มรูปนี้ ถ้าดูตรงนี้ หมายความว่าผมได้ปรึกษาคุณแม่แล้วแต่ขณะที่กำลังถ่ายทำคลิปนี้ยังไม่ได้ปรึกษาแต่เชื่อว่าคงไม่ คุณพ่อคุณแม่ก็คงพร้อมที่จะให้นำเสนอเพราะว่า คลิปที่เห็นนี้คุณแม่เป็นคนโพสต์ลงบน Facebook เองนะฮะผมเอามาเติมเต็มนำเนื้อหาสาระต่างๆมาสู่ท่านผู้เกียรติทุกท่าน นะครับแล้วก็ จบจากคลิปนี้แล้วก็ จะได้ปรึกษาคุณแม่เอาเป็นว่าเมื่อเห็นคลิปนี้ก็แปลว่าได้พูดคุยกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขออนุญาต ย้อนดูเยอะๆนะครับ สาระสำคัญเลยคือ เรา ไม่เคยรู้จักเนื้อทำนอง ไม่รู้ว่าในเพลงในทำนองที่ได้ยินนั้นคำว่ารักที่เอ่ยออกไปนั่นนะมันมาจากเสียงใดบ้างนะครับงั้นเราจำเนื้อเพลงได้เราจำทำนองเพลงได้เราก็ควรอย่างยิ่งเลยที่จะต้องรู้ เนื้อของทำนองว่าใช้เสียงใดบ้างนะครับซึ่งเนื้อของทำนองคือตัวชี้ไปว่าเมื่ออยู่ในแถวโดแล้ว3 2 3 5 1 2 3ได้แก่ตัวอะไรเมื่ออยู่ในแถวใดแล้วได้3 2 3 5 1 2 3ได้แก่ตัวใดนะครับพอได้ชื่อก็เอาไปเขียนบนบรรทัด5เส้นได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนั้นเห็นโน้ตตัวโน้ตต่างๆก็สามารถอ่านกลับมาได้นะครับในเมื่อรู้ว่า1 sharp หรือ6แฟลตเนี่ยตัวนี้ทีลาทีเลซอนลาทีออกเสียงตามนี้ได้นะฮะถ้าอยู่ในแถวซอนก็รู้ว่า ตัวทีเป็นตัวที่3ทีลาทีเลซอนลาทีมีเลมีซอนโดเลมีเพราะว่าทั้งหมดนี้คือเสียงที่3 2 3 5 1 2 3นั่นเองเอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ภาษาเสียงเพลงหรือ Talented Relative ครั้งที่ 4เป็นเวอร์ชั่นของ เว็บ IVCam นี้นะครับก็จะขออนุญาต bye bye สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่ตรงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ19 20 นาทีพอดีครับผมสวัสดีครับ